อ่าสวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมโกโก้นะครับ วันนี้นะครับตามคำเรียกร้องนะครับผมว่าให้เอา RX หกหกศูนย์ศูนย์XT นะครับไปลองขุดเหรียญอื่นที่ไม่ใช่เหรียญ Ethereum นะครับผมเพราะว่ามี ผู้ชมท่านหนึ่งนะครับผมสนใจการ์ดจอรุ่นนี้เป็นพิเศษครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาขุดเหรียญอื่นให้ดูนอกจากเหรียญ Ethereum นะครับผมว่ามันจะขุดได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผมไปดูกันในคลิปนี้ได้เลยครับ อ่านี่นะครับผมเป็นหน้าตาของตัวขุดนะครับ เช่นเดิมนะครับ Nicehash นะครับผมเพราะว่าเป็นโปรแกรมขุดที่ใช้ง่ายถามบอกว่าใช้ง่ายที่สุดไหมก็ใช่ครับใช้ง่ายเกือบที่สุดแล้วนะครับผมก็ นี่คือหน้าตาของมันนะครับผมแล้วก็วันนี้จะมาขุดเหรียญ นี่นะครับผม Z Z Hash นะครับผม มันไม่ใช่เหรียญต้องบอกว่าเป็นอัลกอริทึมนะครับอัลกอริทึม Z Hash Beam วี สาม นะครับผมแล้วก็ อ่าตัว กาพาวนะครับหรือ RVN แล้วก็ตัว Lyra นะครับผมแต่อันนี้ผมไม่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีชื่อเหรียญอะไรไหมเพราะว่าอันนี้ผมลองเอามาขุดใน ใน Hash ดูนะครับผมก็เริ่มต้นด้วยการ เปิดตัวอัลกอริทึมอื่นที่นอกเหนือจากตัว Ethereum ก่อนครับผมเพราะว่าผมได้ทำการปิดไว้เพื่อให้มันขุดแค่ Ethereum มันจะได้แบบไม่มีสวิงอะไรมากมายนะครับผมแล้วก็ตัวขุดที่ผมเลือกใช้คือจะไม่ใช้ เอ็น บี Miner เพราะว่าเหตุผลที่ไม่ใช้เพราะว่า เอ็น บี Miner ผมใช้ตัวของตัว ค่ายเขียวอยู่แล้วก็ขุด Ethereum อยู่นะครับผมเลยไม่อยากไปยุ่งกับ มันมากนะครับผม ก็นี่ครับผมเริ่มต้นด้วยการปิดก่อนนะครับผม ของ G ผมใช้ขุด Ethereum ของ G Miner นะครับผมผมก็ปิดไปก่อนแล้วก็ เริ่ม ตัว benchmark ของตัวอัลกอริทึมอื่นนะครับผม แล้วเดี๋ยวมันก็จะหาตัวที่ ขุดได้เยอะที่สุดรองจากตัว Ethereum มานะครับผมสำหรับ ยุคที่ Ethereum สองจุดศูนย์ มาแล้ว Ethereum ไม่ขุดแล้วเนี่ยครับผมแล้วก็สามารถทำอย่างนี้ได้ นะตัวแรก Error ครับผม น่าจะขุดไม่ได้ อันนี้ลองตัวที่สองครับผม นั่นแสดงว่าอัลกอริทึมไดล่านี้อาจจะขุดไม่ได้ครับ กะเพราก็ เดี๋ยวกะเพราจะลองไปลองตัวขุดตัวอื่นดูนะครับว่าขุดได้ไหม เพราะว่า มันสามารถขุด RVN ได้ นะครับผม ก็รอกันสักครู่ อ่านี่นะครับผมเป็น อัลกอริทึมที่สามารถขุดได้ตอนที่เราขุดร่วมกับค่ายการ์ดเขียวอยู่นะครับผมจะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ จะมี Z Hash นะครับผมมี Beam วี สาม มี กาพาวนะครับผมแล้วก็มีนี่อ่า Dagger Hashimoto ที่เป็นของ G Miner นะครับผมที่จะขุดได้ นะครับผมที่จะขุดคู่กับตัวคัดการ์ดเขียวได้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ครบทุกอัลกอริทึมแล้วก็ปิดตัวของค่ายเขียวดูนะครับว่ามันจะสามารถขุดอัลกอริทึมไหนได้บ้างอีกทีหนึ่งนะครับ อ่านี่นะครับผมก็เป็นตัวอัลกอริทึมที่สามารถ อ่า benchmark ผ่านนะครับผมจะมีแค่ นี่นะครับผมที่เป็นสีเขียวๆตรงนี้นะครับ เนี่ยพวกเนี้ย มันจะ benchmark ผ่านนะครับผมก็คือจะมีตัว Lyra สอง อาร์ อี วี สาม นะครับผมของ Y L I แล้วก็จะมี Dagger Hashimoto ครับผมหรือ E T A S นะครับผมของ G Miner Kuda นะครับผม แล้วก็นี่นะครับผม Dagger Hashimoto เหมือนกันแต่ว่าได้ไม่เท่ากันนะครับผมก็แล้วแต่ตัวขุดนะครับว่ามันจะได้เยอะได้น้อยเท่าไหร่ แล้วก็ตัว Z Hash นะครับผม ที่ขุดได้ Beam วี สาม แล้วก็คาวพาวนะครับผมที่เป็น RVN นะครับก็จะขุดได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองปิดตัว E T A S ทั้งหมดให้นะครับผมแล้วก็จะคำนวณรายได้เลยว่าเหรียญที่เราขุดได้ต่อวันของการ์ดจอตัวนี้มันได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมไปปิดตัวขุดก่อน นี่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมปิดตัว ที่เป็นตัวเหรียญ E T A S ออกทั้งหมดนะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็พอเรากด เริ่มขุดอีกทีหนึ่งมันจะเป็นเหรียญ ที่ขุดได้อันดับสองรองจาก E T A S นะผมว่าได้รายได้เยอะ รองจาก Ethereum นะครับผมก็เราไปดูกันเลยว่าจะเป็นเหรียญอะไรนะครับผมก็กด start เลยแล้วก็ตัว Overclock ผมใช้ Overclock เดียวกับตัว Ethereum ในคลิปที่ผ่านมาเลยนะผมผมจะใช้ Overclock เดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าเพราะว่าผม Overclock อัลกอริทึมอื่นไม่ค่อยได้นะครับผมเพราะว่าผมไม่รู้ว่าอัลกอริทึมไหนมันใช้อะไรเท่าไหร่ยังไงผมก็เลยเอาเป็น base ของตัว Dagger Hashimoto ไปก่อนนะครับผม นี่นะครับเหรียญ เหรียญอันดับสองที่ขุดได้นะครับผมจะเป็นเหรียญ คาพาวนะครับผมหรือ RVN ของตัว Nano Miner นะครับผมที่จะขุดได้เยอะกว่าเพื่อนหน่อย นะครับผมอยู่ที่ สิบจุดห้าเจ็ดสี่ เอ็ม เอช นะครับผม ก็รายได้เฉลี่ยต่อวันนะครับผมอยู่ที่นี่นะครับผม สี่สิบเอ็ด บาท สี่สิบ บาท โดยค่าไฟอ่ะค่าไฟของการ์ดจอตัวนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ สาม สามจุดห้า ถึง สามจุดหก บาทต่อวันนะครับผมก็ รวมๆแล้วก็อาจจะได้ประมาณ สี่ สามสิบหก บาทต่อวันนะผมหลังจากที่ขุด Ethereum ไม่ได้แล้วนะครับผม อ่า เราไปดูเหรียญที่สองกันนะครับผม เอ้ย เหรียญที่สามกันนะครับผมว่าอันดับสามจากการขุดด้วย หกหกศูนย์ศูนย์ XT เนี่ยจะเป็นอะไรนะครับผม เดี๋ยวไปปิดตัวคาพาวออกให้หมดก่อน ก็ตอนนี้ก็จะเหลือ ไลล่านะครับผม เหลือ Z Hash แล้วก็ Beam วี สาม นะครับผม เดี๋ยวจะเริ่มขุดเลย นี่ครับผม อันดับที่สามเป็น Beam วี สาม ครับผม ขุดได้รองลงมาจากตัว RVN นะครับผม คือ Beam วี สาม แล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อวันนะครับผม อยู่ที่ แปดสิบแปด บาท สิบแปดจุดหกสาม บาท ถามว่ายังมีกำไรอยู่ไหม หักหลังจากหักค่าไฟก็มีกำไรอยู่ประมาณ สิบห้า บาท แต่ถามว่าจะคุ้มไหมนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม อ่า ขึ้นมา ยี่สิบสาม แล้ว ยี่สิบหก แล้วครับผม ก็รวมๆอาจจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก บาท ผมว่านะ อ่า เราไปดูเหรียญถัดไปกันเลยครับผม เหรียญถัดไปเดี๋ยวปิด บี วี สาม ก่อน เหรียญถัดไปจะเป็นเหรียญอะไรนะครับ ระหว่างไลล่ากับ Z Hash นะครับผม อ่า ไปดูกันเลยครับ เหรียญต่อมาเป็นเหรียญ Z Hash ครับผม Z Hash นะครับ รายได้เฉลี่ยต่อวัน โอ้ เดี๋ยวต้องรอรอมันรันเต็มๆก่อน เผื่อเราจะได้ดูว่ามันได้เยอะแค่ไหน นี่ครับผม เฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ สิบสาม บาทนะครับผม หักค่าไฟแล้วก็เหลือประมาณ สิบ บาท กำไรไหมก็กำไรอยู่ แต่แค่มันเปลือง มันคิดว่ามันน่าจะเปลืองเอามาเล่นเกมน่าจะดีกว่านะครับผม สำหรับเหรียญ Z Hash นะครับผม ได้เต็มที่อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด บาท นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปลองเหรียญสุดท้ายกันครับว่าจะได้เท่าไหร่ เมื่อกี้ Z Hash อ่า นี่คือเหรียญสุดท้ายนะครับผม ไลล่า อาร์ อี วี สาม นะครับผม เราไปดูกันเลย นี่นะครับผมเหรียญสุดท้ายที่ขุดได้ใน Nicehash นะครับผมของ RX หกหกศูนย์ศูนย์ XT นะครับ ส่วนอันเนี้ยอันนี้มันก็แจ้งแจ้ง จี พี ยู ทุกอย่างน่าจะ น่าจะไม่เกี่ยวกันนะ เพราะว่าตัว driver ผมปิดของการ์ดจอตัวอื่นออกหมดเหลือแค่ อาร์ เอ็กซ์ อย่างเดียวนะครับ ก็โอ้เดี๋ยวรอมันวัดรันเต็มๆก่อน เพราะว่าถ้ารายได้แค่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด บาทนี่คือแย่มากเลยนะแต่มันทำไมมันทำไมมันขึ้น หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หกกิกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่า เพราะว่าผมผมเปิดเป็นไอ้นี่ไว้ เปิดเป็นแค่ หกหกศูนย์ศูนย์ อย่างเดียว นี่ครับ น่าจะวิ่งเต็มแล้ว ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด บาท ขาดทุนนะครับผม อย่าไปขุดเลยนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับผม เหรียญที่ขุดได้ดีที่สุดรองลงมาจาก Ethereum นะครับผม ก็คือเหรียญคาวพาวนะครับผม แต่ว่าจริงๆอ่ะมันน่าจะได้เยอะกว่านี้แหละ แต่ว่าผมยัง overclock ไม่เป็นนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูที่ What to Mine ดีกว่าว่ามันสามารถขุดอะไรได้เท่าไหร่ แล้วก็เดี๋ยวค่า overclock ถ้าเกิดยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผม ก็ไปดูที่ What to Mine กันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เหรียญทั้งหมด เดี๋ยวเราดูที่ What to Mine ก่อนว่ามันสามารถ อ่า เอาไปขุดแล้วมันได้เท่าไหร่ ค่าที่มันควรจะเป็นจริงๆคือเท่าไหร่นะครับผม เหตุผลที่ผมต้องจิ้มคีย์บอร์ดนี้เพราะว่าผมไม่ได้ต่อคีย์บอร์ดเข้ากับ rig ขุดนะครับผม อ่า จี พี ยู แล้วก็เลือกที่ หกหกศูนย์ศูนย์ XT นะครับผม ก็กดปิด ไม่ต้องกดปิด ETH ก็ได้ นี่นะครับผม ค่าจริงๆของมันที่มันควรจะขุดได้นะครับผม เหรียญอื่นก็จะเป็นเนี่ย คริปโตไนท์ แต่ว่าจะขุด อันนี้จะขุดใน Nicehash ไม่ได้ อาจจะต้องขุดใน อ่า ในตัว HiveOS หรือตัว อ่า ตัวขุดอื่นนะครับผม ก็จะมีเหรียญ นี่ เหรียญ ผมอ่านไม่ออก ขอโทษ ต้องขอโทษด้วยนะครับผม ก็จะมีเหรียญที่ใช้เป็นคริปโตไนท์ เป็นตัวอัลกอริทึมในการขุดของผมใช้ได้อยู่ที่ประมาณวันละ ห้าสิบสอง บาท นะ แล้วก็เหรียญฟิโล เห็นเขาว่ากันว่าเป็นเหรียญคนไทย ผมก็ไม่รู้ว่าจริงไหม แต่ว่าขุดได้ประมาณ หนึ่งจุดห้าหก บาท นี่ ประมาณ ห้าสิบเอ็ด บาท เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้ หนึ่งจุดห้าหก ดอลลาร์ ไม่ใช่ หนึ่งจุดห้าหก บาท นี่ ประมาณ ห้าสิบเอ็ด บาท การ์ดจอตัวนี้ก็ค่าไฟประมาณ สามสิบ บาทนะทุกคน แล้วก็เหรียญคอนคอล คอน คอนอะไรสักอย่างไม่รู้ คริปโตไนท์เหมือนกัน หนึ่งจุดห้าห้า ดอลลาร์นะครับ ก็อยู่ที่ ห้าสิบ บาท แล้วก็ตัว RVN หรือคาพาวเมื่อกี้เนี่ยจริงๆมันควรขุดได้ สิบห้า แต่เพราะผมยัง overclock ไม่เป็นก็เลยขุดได้แค่ สิบ หายไป ห้า นะครับผม จริงๆคาพาวควรขุดได้จริงๆอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง สำหรับตัว ที่ไม่ใช่ใน hash นะครับผม หนึ่งจุดห้าหก ก็ประมาณ สี่สิบเก้าจุดห้า บาทนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เช็คได้ที่นี่เลยครับผม แล้วก็มี Ethereum Classic ที่ขุดได้ด้วยตัว HiveOS นะครับผม ERGO Auto Lycos ที่ขุดได้ด้วย HiveOS ซึ่งนะขุดก็มันจะบอกประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนก็ สำหรับวันนี้นะผมใคร อยากให้ทำอะไรอีกในคลิปต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมหรือว่าใครอยากจะ บอกเรื่อง overclock เรื่องอะไรเงี้ยสำหรับเหรียญอื่นก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะเพราะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ